สวัสดีค่ะ วิดีโอฉบับนี้ออยจะมาแนะนำวิธีการโหลด vdo ที่ท่านได้อัดไว้ลง YouTube เพื่อที่จะนำ vdo ของท่านนั้นมาใส่ที่เว็บไซต์ส่วนตัวของท่านได้นะคะ เบื้องต้นก็แนะนำให้คลิกที่เว็บไซต์ youtube.com ที่ออยได้จัดเตรียมไว้ให้กับท่านนะคะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยก็จะนำพาท่านมาสู่หน้า YouTube แห่งนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่ลงทะเบียนสมัครสมาชิกกับทาง YouTube แล้วท่านก็สามารถที่จะ sign in เข้าไปในระบบสมาชิกของ YouTube ได้เลยนะคะ ส่วนถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนนะคะในเว็บไซต์ YouTube ก็จะต้องลงทะเบียนก่อนโดยการคลิกที่ Create Account นะคะ พอคลิกเสร็จก็จะมีให้ท่านได้กรอกชื่อ username นะคะ ซึ่งจะเป็นชื่อที่จะนำมาล็อกอินเข้าสู่ระบบในครั้งต่อไปนะคะ ออยก็จะใส่ชื่อ ชุลีกรนะคะ ค่ะชุลีกรแล้วก็เลือกประเทศนะคะ เลือกวันเดือนปีเกิดนะคะ วันเดือนปีเกิดเลือกให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เลือกให้เสร็จแล้วก็คลิกที่ I accept นะคะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อย ทาง YouTube ก็จะให้เราลงทะเบียนมี 2 วิธี โดยถ้าท่านมีอีเมลของ Gmail อยู่แล้ว ท่านก็ใส่ อีเมลของ Gmail ในช่องนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ password ของอีเมลของ Gmail แล้วก็คลิกที่ Sign in แค่นี้ก็สามารถที่จะทำรายการลงทะเบียนของ YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าบางท่านไม่มีอีเมลของ Gmail ท่านก็จะต้องกรอกข้อมูลทางฝั่งนี้นะคะ ก็คือใส่อีเมลของท่านนะ ใส่รหัสผ่านนะคะ 8 ตัวนะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูรหัสอักษรตัวอักษรตรงด้านบนนะคะนำมากรอกข้อมูลให้เหมือนกัน แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้ก็เสร็จเป็นอันว่าเรียบร้อยในการสมัครสมาชิกของ YouTube นะคะ ทีนี้นะในการที่จะ เข้ามาอัปโหลด vdo ของท่านใน YouTube นะคะ ก็จะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ youtube.com ก่อน แล้วก็คลิกที่ Sign in เดี๋ยวนะคะทานโทษ คลิกที่ Sign in ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินโดยการใส่ username ที่ท่านได้ใส่สมัครไว้เบื้องต้นนะคะ ชุลีกร ค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน คลิกที่ Sign in นะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบ นี่คือการเข้าสู่ระบบของ YouTube แล้วจะมีชื่อ username ของท่านโชว์ตรงนี้นะคะ เราก็เริ่มต้นทำการอัปโหลดไฟล์วิดีโอ ลง YouTube เลยก็คลิกที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มอัปโหลด vdo ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ vdo ที่ท่านต้องการที่จะอัปโหลด ท่านตั้งชื่อไฟล์ vdo ที่ท่านอัด vdo ไว้เบื้องต้นชื่อว่าอะไรก็ลองหาดูนะสมมติว่าออยตั้งชื่อว่าออยนะคะออยก็ดับเบิลคลิกเมาส์ฝั่งซ้ายนะคะ เลือกไฟล์ vdo แล้วดับเบิลคลิก vdo ก็จะถูกดึงมากำลังอัปโหลดขึ้น YouTube นะคะ รอจนกว่าตรงนี้ขึ้น 100%นะก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบนะคะ หลังจากที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อย เราจะมาดูวิธีการที่จะนำโค้ด HTML ไปใส่ในเว็บไซต์ส่วนตัวของท่าน เพื่อให้วิดีโอนั้นโชว์ในเว็บไซต์หน้า home ของท่านนั่นเองนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จหลังจากที่อัปโหลดเสร็จก็คลิกที่ชื่อ username ของท่านเลยนะคะ คลิกที่เมาส์ฝั่งซ้าย แล้วก็คลิกเมาส์ฝั่งซ้ายที่เมนู My Video นะคะ ก็จะนำพาท่านมาสู่สต็อก vdo ที่ท่านได้อัปโหลดไว้ใน YouTube นะคะ อันนี้ออยขอลบออกก่อน ท่านก็เลือกดูว่าท่านต้องการนำ vdo ตรงไหนนำไปใช้นะคะแสดงในเว็บไซต์ของท่าน ถ้าเลือกได้แล้วก็คลิกที่ vdo นั้นเลย เพื่อให้ vdo นั้นแสดงขึ้นมาหน้า YouTube แบบนี้นะคะ ปิดก่อนเพราะว่าเปิดอัตโนมัตินะทีนี้เราจะนำโค้ด HTML โดยการคลิกที่ Embed นะคะ Embed ตรงนี้เลื่อนลงดูด้านล่าง พอคลิก Embed ตรงนี้เนี่ยแหละตรงนี้แหละโค้ด HTML ที่เราจะนำไปใช้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปใช้เราจะต้องดูก่อนว่าตรงนี้เนี่ยมีติ๊กเครื่องหมายถูกหรือไม่ ถ้ามีเราเอาออกให้หมด ให้มันว่างเปล่าแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องให้ติ๊กตรงที่ใดที่หนึ่งทั้งหมด แล้วก็เลือกขนาด vdo ขนาดเล็กสุดนะคะ เลือกโดยการคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมเล็กสุดนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกที่ Embed 2 ครั้ง ดับเบิลคลิกนะที่ Embed เมาส์ฝั่งซ้ายนะคะ คลิก 2 ครั้งเพื่อให้โค้ดแสดงใหม่นะคะ ทำให้ช่องนี้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เพื่อเราจะได้ Copy โค้ดไปใช้นะคะ หลังจากเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แล้วเราก็คลิกทำยังไงให้เป็นสีน้ำเงินเราก็เพียงแค่เอาเมาส์คลิกในช่องนี้แหละค่ะ ให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่เมาส์ฝั่งขวา คลิกที่ Copy หรือคัดลอกก็ได้นะคะ Copy นะคะ แล้วก็ไปเปิด Microsoft Word เพราะว่าเราจะต้องเลือกนะคะบางส่วนมาใช้เท่านั้นไม่ได้เอามาใช้หมด โดยการคลิกที่ All Program นะคะ คลิกที่ Microsoft Office นำเมาส์ไปจี้ที่ Microsoft Office แล้วก็คลิกที่ Microsoft Office Word 2007 นะคะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีหน้า Microsoft Office Word 2007 ขึ้นมา บางท่านอาจจะเป็น 2003 ก็ได้ เพราะว่าออยใช้ 2007 นะคะ พอหลังจากคลิกขึ้นมาเนี่ย เราก็วางโค้ดในหน้านี้เลย โดยการคลิกเมาส์ฝั่งซ้าย 1 ครั้ง คลิกเมาส์ฝั่งขวา 1 ครั้ง นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าวางหรือ paste นะคะ นี่แหละคือเป็นโค้ด HTML ที่เราได้ Copy มาจาก ตรงส่วนนี้นะคะ แต่เราจะใช้ไม่หมด เราจะตัดบางส่วนออกนะคะ ให้ท่านดูว่าเราจะตัดส่วนไหนนะคะ ให้ท่านดูตรงนี้ค่ะ embed เนี่ยค่ะ จะมีคำว่า embed นะคะ แล้วก็ตามด้วย src เท่ากับเครื่องหมายลูกน้ำ แล้วก็ตามด้วย http เราจะตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดตรงนี้ embed src เท่ากับเครื่องหมายลูกน้ำ ตัดตรงนี้ออกทั้งหมดเลยนะคะ และก็ตรงส่วนท้ายเนี่ยให้ดู ตั้งแต่ http :/ ไปจนถึงตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะ และหลังตัวเลขจะมีเครื่องหมายลูกน้ำแบบนี้ เครื่องหมายลูกน้ำนะ เราจะตัดออกนะคะ แบบนี้ตัดออกนะ โค้ด HTML ที่เราจะนำไปใช้จะนำไปแค่ตรงส่วนนี้เท่านั้นเอง นำไปแค่ตรงส่วนนี้นะคะนำไปใช้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้แล้วนะคะ ท่านก็นำเมาส์ไปคลิกที่ตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะ คลิกให้ติดเลย แล้วก็คลิกเมาส์ฝั่งซ้ายค้างไว้ลากแถบทึบ นะ คลิกเมาส์ฝั่งขวา แล้วก็คัดลอก นะคะ หรือถ้าท่านยังไม่เข้าใจก็เปิดดูหน้านี้ นะดูตามตัวนี้เลย ดูตามตรงนี้ที่ออยได้ทำสีไว้ให้ เราจะเลือกเพียงแค่ตรงสีตรงส่วนนี้นะหน้าก็คือเครื่องหมายลูกน้ำไม่เอานะคะหลังสุดเครื่องหมายลูกน้ำไม่เอานะคะเอาแค่เฉพาะตรงส่วนนี้ที่ได้แลสีไว้นะคะ ให้ท่าน พยายามเปรียบเทียบดูนะ Copy นะคะ Copy หลังจากที่ท่านคัดแล้วท่านก็ Copy นะคะ แล้วก็ มาที่เมนู นำโค้ดตรงนี้ไปใส่นะคะใน หน้าแก้ไขข้อมูลส่วนตัว โดยการไปที่เมนูที่ปรับเว็บไซต์ของท่านให้พร้อมทำงานทันที หรือไปที่เมนูแก้ไขข้อมูลส่วนตัวก็ได้ 2 เมนูนี้นะคะ คลิกเมนูใดเมนูหนึ่ง พอคลิกไปเสร็จเรียบร้อย นะโค้ด นะโค้ดหรือว่าไฟล์วิดีโอเราจะใส่ไว้ในช่องนี้ ภาพสมาชิกตรงช่องนี้นะคะ ทีนี้เราจะใส่ตรงช่องนี้เราก็รู้แล้วว่าจะใส่ตรงช่องนี้เราก็คลิกที่นี่เพื่อแก้ไขข้อมูลส่วนตัวเลย ภาพสมาชิกตรงช่องภาพสมาชิกนี่แหละ นะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้ามีไฟล์อยู่ก็ลบออก มีไฟล์อยู่ก็ลบออก ท่านก็นำไฟล์วิดีโอของท่านมาใส่แทน โดยการคลิกที่เมาส์ฝั่งขวา คลิกที่เมาส์ฝั่งซ้าย คลิกที่ Paste นะ เสร็จเรียบร้อยก็คลิกที่บันทึกข้อมูล แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในการนำ vdo ของท่านมาใส่ที่เว็บไซต์นะคะ vdo ของท่านก็จะถูกแสดงตรงช่วงตรงกลางหน้าเว็บไซต์นะคะ หน้าเว็บไซต์ตรงนี้ ช่วงตรงกลางหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ช่วงท้ายของหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงส่วนนี้เป็นตัวที่จะช่วยท่านแบรนด์ตัวท่านเองนะคะ เพื่อที่จะ เชิญชวนให้ผู้มุ่งหวังนั้นได้ ตัดสินใจกรอกข้อมูลลงบนแบบฟอร์มของท่านได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ท่านสามารถที่จะอัปโหลด vdo ของท่านลงเว็บไซต์ของท่านได้นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่เข้าใจเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดดูสักนิดหนึ่งแล้วก็ stop แล้วก็เปิดดูอีกนิดหนึ่งแล้วก็ stop ทำตามไปทีละขั้นตอนทีละนิดทีละนิดทีละนิดท่านจะทำได้นะคะ ตรงส่วนนี้ vdo ฉบับนี้ออยก็ขอจบเพียงเท่านี้